โอโจคุง
มันถามว่าเนี่ยชอบผู้หญิงแนวไหนอะแล้วโกโจมันก็บอกว่ามาผู้หญิงที่มีหน้ามาแปลกๆเหรอมั้ง เออเว้ยโกโจเชียร์เชียร์เชียร์คู่นี้พอสมควรนะน่ารักดี
ดูได้ เออน่ารักแต่อาจารย์กับลูกศิษย์เลยนะอันนั้นรุ่นอาจารย์กับลูกศิษย์เลยนะ
โกโจมันเพิ่งยี่สิบปลายๆเอง
แปด
แล้วฮิวะ
วิวาก็สิบ
ฮิวะ
เจ็ด
สิบปลายๆอืม
เจ็ด
เออได้อยู่นี่หว่าต่างกันได้สี่ปี
สิบสี่
โอ้โห
อาเร
นี่โลลิคอน
อะไร สิบสี่อะไรงั้นเหรอ
เอาเรียคีบ่ายโมงใช่ไหมเฮ้ยเล่นได้ยาวแมตช์หนึ่งพอดี เฮ้ยทำไมกูเลเวลเก้าสิบแล้วยังเป็นคุณนายฟ้าอยู่เลย สงสัยมันไปแล้วล่ะ
มันไม่เปลี่ยนนะต่อ
มันไม่เปลี่ยนละเออ
คิดมันคิดสีไม่ออก
<laughs> สีจะมีเยอะแยะเรืองแสงอะไรอย่างเงี้ยสีรุ้งก็ได้เอ้ยสีรุ้งจะเป็นผู้พัฒนาเกมมันไม่ได้
เออไม่ได้
เป็นสีชมพ
สี่ลุงมันไม่ชื่อผู้พัฒนาเกม
ู
มันเป็น developer อารมณ์เหมือนเกมกูอะเชียว
เดี๋ยวสักวันนะเดี๋ยวสักวันนะเดี๋ยวสักวันกูจะมีชื่อเป็นสี่ลุง
<laughs> จะเข้าจะเข้า
มันเป็น
โม
พัฒนาเกมเหี้ย
ว่าเชียร์แม่งหลอน
สีชมพู
กูว่ากูขี้โมไปละ
ใช่เพิ่งรู้ตัว เราเราก็โม้ทุกคนอะเชียร์เออ
เอ้ยเอ้ยใครกดเอ็กทีม
ออฟเงินก็ยังไม่ได้ออฟไฟก็ยังไม่ได้ไอ้เหี้ยเอาเข้าไป โอ้ย เปื่อยแล้วนี่อะเกม
เป็นสีชมพู
เนี่ยเราแค่ขาดแค่สองออฟเนี่ยเราก็ไม่ต้องเล่นออฟอื่นก็ได้เว้ย
โลกทั้งใบนี้จะได้รับรู้
ไม่ไม่ไม่กูกูต้องเล่น
ใช่
ต้องมาพากูแบกเอาออฟไปนี่ออฟ challenge ของอิจิโกะ
มันเป็นสีชมพู
อะแม่ง challenge พวก challenge เก็บ orb นะแม่งยากยากแบบมึงคนละ เกมอ่ะ
Tower Defense เนี่ยมันคือเป็น Tower Defense เลย
เออเว้ยมันยากมาก
มันเกินไปสำหรับพวกกูนะ นี่โชคดีกูไม่ได้ซื้อออฟลูฟี่มาใช้ตอนนี้เนี่ย ซื้อไปกูเปื่อยเลยสองพันเจ็ด
กูว่ากูจะกลับไปดูวันไอ้นี่ไม่ใช่วันพันแมนแล้วเว้ย
มึงบอกว่ามึงจะดูลูฟี่
ใช่มึงพูดอย่างนี้นานนะ อ่ะวิ่งกันนะ
ดูไปแล้ว
พัดอย่าเพิ่งวิ่งพัดอย่าเพิ่งนั่งดิ อ่า
อ่าเอาความแล้วเอา
ตอนล่าสุดมันไอ้นี่ละตอนล่าสุดแม่งกาโลแม่งขั้นสุดยอดไปเรียบร้อยแล้ว
ใช่เหรอตอนล่าสุดไม่ใช่ว่ากาโร่มันเป็นปีศาจแล้วก็นี่เหรอ
ก็ใช่ไงตอนล่าสุดกาโลแม่งเป็นแบบปีศาจแบบเหมือนแบบสมบูรณ์แบบเรียบร้อยแล้วเว้ย
ในมังงะถ้าเป็นมังงะจะเป็นปีศาจแบบสุดยอดแล้วอะ
เออใช่กูที่กูจะไปดูก็คือนั่นแหละเพราะว่าในอนิเมะกูดูจบแล้วไง
อ้าวแล้วมึงจะไปดูอันนี้แล้วมันมันมีด้วยเหรอ
คิดว่า คิดว่ามึงหมายถึงว่า เมื่อกี้ได้ยินว่ากาโร่เป็นนักคณิตศาสตร์
มีอนิเมะมีถึงภาคสอง
ภาคไม่คือปกติในอนิเมะมันรู้สึกยังไม่มีไม่ใช่เหรอวะมันยังไม่มีมันจะเป็นตอนที่กาโร่เป็นคนแล้วไปตบพวกฮีโร่อยู่ไม่ใช่เหรอ
ใช่คือตอนจบของในอนิเมะคือกาโร่อะถูกถูกบอมกับแบมตบแบบยับเยินเลยเว้ยแล้วก็ถูกฟินิกซ์ช่วยไหมฟินิกแมนแล้วก็จบ
ใช่ มึงจะไปดูเหรอ ดูตอนนั้นนะนะ
ก็ กูดูในมังงะอะไปถึงภาคภาคโลกไอ้นี่แล้วเว้ยภาคราชาปีศาจแล้วเว้ยคือไซตามะสู้ราชาปีศาจเสร็จอะแล้วกูก็เลิกดูไปเลย
ไปตบกับพระเจ้าอะไรนิดนึงไอ้เหี้ย
ตบกับพระเจ้าเป็น fan art เอ๊ะไม่ใช่อย่าบอกว่า fan art เขาเรียกว่าอะไรวะ มันเป็น fan dub เหรอ เรียกว่าอะไรวะ
ก็แฟน fan art นั่นแหละบอก fan art ก็จบ ง่ายกว่าเยอะบอก fan art ดีกว่า
ไงก็ต้องลงนาโตะนี้อยู่ดี
เฮ้ยเฮียไม่มีใครช่วยกูวงตัวหน้าเหรอ มอนมันเดินกันสี่ห้าตัว ดิวเนี่ย
กูมาหาเกมนี้เพื่อคลิกเพียงคลิกเดียวเท่านั้นโอ้ย เอ๊ะสองคลิกนี่หว่า
สองคลิกแล้ว damage ก็จะดีดนำพวกกูไปเลยเรื่องที่ทางที่กูเล่นทั้งเกมโคตรเหี้ยเลยไหม
ที่ว่ากูไปนั่งดูนะเพราะว่าสุดเก่า
แย่ว่ะมึงแย่ว่ะ
เออกูก็นั่งดูหามา
มันคือแป้งฮะมันคือแป้ง
แล้วมึงจะเปิด auto skip ไปทำเหี้ยอะไร
เออ
ไม่ตอนเมื่อกี้เงินมันไม่พอพัดกูเลยต้องเอาสคริปต์เอาเงินก่อนมาลองเอาตัวข้างหลัง
โอ้
ตอนนี้มีแค่พัดตัวคนเดียวเดียวมาช่วยกูตีข้างหน้า
ฉันมีของดีมาให้ด้วยอ่ะนี่อย่าอย่าบอกนะว่ามันคือแป้ง <laughs> กูยังชอบเลย
ของดีของนายอ่ะอ๋อมันคือแป้ง
แม่งใส่ซองใส่กล่องมาอย่างเหี้ย
ไอ้เหี้ยแม่งโคตรฝันเลยสัตว์กูนั่งดูอ่ะไอ้เหี้ยมีภาคต่อด้วยวะกูชอบดูมากไอ้เหี้ยต้องเป็นภาคไทยนะภาคญี่ปุ่นมัน
คือคือ
มันก็ได้นะเว้ยแต่มันมันไม่เก็ต
คือแนะนำ แนะนำอยากให้ไปดูเป็นไอ้นี่ อยากให้ไปดูแบบของหนังแท้ๆของมันอะหนังดั้งเดิมของมันอะมันมันดีมากไอ้โฟก
คน ที่คนแสดงอะนะ
เออมันดีมาก
เดี๋ยวไอ้เหี้ยปั่นยิบหายเลยสัตว์
สำหรับกูอะ
เหี้ย เหี้ยมานั่งดูอยู่กูนั่งดูกูนั่งขำเหมือนคนเสพยาเลยเหี้ยคนที่บ้านมันเดินขึ้นมามันเป็นเหี้ยเนี่ย โอ้เสพยาดูหนังดูหนังอยู่ดูหนังอยู่ เหี้ยเหมือนกูคึกอะกูกูแล้วกูดูกูคึกที่ไหนอะนั่งดูแบบดูทั้งวันอะ
แต่ช่วงห้าตอนแรกอะห้าตอนแรกอะมีฉากที่ทำให้กูหาเยอะเลยหาจนแบบแม่ขึ้นมาถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่า
เชียร์เสพยามาลูก จะเป็นไรอะแม่ ใครวางบูมาตรงนี้ไหมนะ อ๋อมึงนี่เอง
พันเก้า
ฉันมาเพื่อหนึ่งคลิก
คลิกเดียวเปลี่ยนโลก
มาให้กูแบกแล้วก็มา จบเกม
ฉีกหน้าพวกมึงไปเป็นคนเลวจริงๆเลย
ใช่
เราก็ต้องอยากให้มันเราต้องเราก็ต้องอยากให้มันได้ลง
มันห้ามกูได้ด้วยเหรอ
ทำแบบนี้แหละ
ห้ามได้ก็ห้ามได้เพราะกูขายตัวทุกตัวออก
อ๋อแบบ damage พอ damage พอมึงพอใจแล้วมึงแบบได้สักสี่บีมันก็พอเลยมันขายทิ้งเลยนะ
ได้ขายทิ้งเลย ไม่ไม่ใช่ขายทิ้งกูออกเกมเลย สี่คนออกเกมเลย
อ้าวอย่างพวกมึงก็ไม่ได้มึงก็ไม่ได้ไอ้นี่กันนะเว้ย damage
เออเหมือนใจส่วนตัว
นี่ไง ตัวเลือดห้าดาวตัวตีเลือดไหลในราคาสุดโกง <laughs> มุซันติดเลย ขึ้นคลิปเลยเหี้ย
เฮ้ยมันเงินมันช้าจังวะ
โอ้เชิด เอามูซันไปตะลุยด่านอะโอเคอยู่
ใช่ความเป็นตัวอย่างที่ดีมาก
มึงแดกอะไรอยู่
หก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 
กินกล้วยเป็นกล้วยหอมอร่อยมากเลย
skip ไปหน่อย skip ไปหน่อย
คลิปกูเปิด auto skip อยู่กูต้องการเงินอย่างมาก อย่างเร่งด่วน
ปุ๊บปุ๊บทัน
ทัน
แมป
ไม่ทันเฮ้ยเอ้ยไม่ทัน
เหมือนจะหลุดไงไม่รู้อะ
มึงจะหลุดจากเกมหรือว่าตัวละครหลุดหรืออะไร
เหมือนกูเนี่ยจะหลุดจากเกมเฮีย
ไม่หรอกนะ
กูเห็นมอนแม่งไม่เดินแม่งแม่ง warp ออกมันเดินแบบเดินฟรีใช่ไหมมันก็สักแป๊บนึงก็จะแบบพุ่งไปอ่ะ
พุ่งเออ
อ๋อกูเคยเป็นกูเคยเป็น
เอาอย่างอย่างนั้นไม่ถึงขั้นหลุดพัดอย่างนั้นยังจะไม่ถึงขั้นหลุด
แล้วกูก็กดวางตัวอย่างเงี้ยกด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 วางไม่ได้กดที่ตัวเชื่อจะอัพไม่ติด
Powerful มาแล้วแต่ข้างหลังมีนาโตะสองไอ้ยนาโตะหนึ่งได้อยู่ไม่หลุดหรอก
ไอ้ครั้งแรกที่กูเหลือเงินน้อยขนาดนี้เจ็ดเหลือแค่เจ็ดเองเลย
เจ็ดบาทเหรอ
อืม
เออตังค์ไม่พอครับ
โอชั่นตูมแม่งเงินมันขึ้นช้าอย่าง
ไม่เงินขึ้นช้าจังวะ
เอาผีอะไรมาใหม่วะไม่รู้สึกตอนเล่นต้นเกมช้า
กูมา
เปิด auto skip อ่ะเนี่ยเชียร์
เพิ่ง skip นะรอข้างหน้ามันหมดอะถ้าข้างหน้าหมดมึง skip เลยเดินข้างหลังให้
ตัวพาวฟูอะ
มีก็ตีได้
มันคือแป้งจะไหนจ๊ะมันคือแป้งจะไหนจ๊ะ skip ให้หน่อยดิเงินไม่พอ
เอาข้างหน้าหมดจังถ้าข้างหน้าหมดก็ค่อยกด
งานหมดแล้วมีแต่ powerful ตัวหนึ่งไม่ได้อัพไว้แล้วไม่ได้ตี
ถ้าถ้าปล่อยก็ปล่อยมันเลยกด skip เลย
ไม่ skip เลย
ถ้าข้างหน้าหมดก็ skip ไปเรื่อยๆ
กูจะได้ up กูจะ up ถังได้เนี่ยมันขาดสามร้อย
เดี๋ยวไปลงอาโตะข้างหน้า
โอ้ กูแหลกอย่างนี้เนี่ยแม่งเหี้ยอะไรไม่ได้เลยมันเหี้ยเลย
มันยังไม่เด้ง
ไอ้เชี่ยเหมือนกูจะได้ยกโน้ตบุ๊กไปเล่นในห้องน้ำ
ทำไม
ปวดขี้
โอ้ยเหี้ยเลยสัตว์ เออไม่มึงไม่ได้ฟาร์มมึงมึงทำมึงฟาร์มนี่ไม่เป็นไรหรอก
เออ
มึงไม่ทำอะไร
อัพช้าก็จะน่าจะได้เงินช้าไประดับหนึ่งอย่าพลาดแล้วกัน
อืม
เอ้ยทำไมไม่ skip อ่ะกด skip ดิใครก็ได้สักคน
skip ดิเชียร์ auto skip เลย
กดตั้งนานแล้วไอ้เหี้ยแต่กดไม่ติด
นี่แหละ
แหลกโว้ย
อ่ะเหี้ย
เออ
ทั้งเลยละ เออ
เหี้ยเอ้ยขนลุกเลยสัตว์
เหมือนขี้เหมือนกูเมื่อวานไงเชียร์
ไม่ไหวแล้ว
มึงฟาร์มไม่เสร็จแล้วมึงก็น่าไปห้องน้ำไป
เออ
แล้วพอพอพอจบพอจบ
แล้วก็จะฟัง
wave อะพอมึงจบ wave ปุ๊บเดี๋ยวมึงก็วิ่งกลับมาใหม่เว้ยเออพออัพตัวอัพเสร็จมึงก็วิ่งไปห้องห้องน้ำใหม่
เออ
What the fuck มึงให้ขี้ครึ่งตูดแล้วกูก็กลับมาได้นะมึงคิดเหี้ยอะไรเนี่ย
<laughs> เหี้ยคนเหี้ย มันเป็นยุทธวิธีใช่
กลยุทธ์วิธีเหี้ยอะไร
กลยุทธวิธีไม่รู้จักอ่ะ เขาเรียกการบริหารกล้ามเนื้อด้วยเป็นการวิ่งไปวิ่งมา
กูยืนไม่สุขแล้วนะไอ้สัตว์ตอนเนี้ย
ดิ้นไปดิ้นมา
โอ้ อีโมจิ
เฮ้ยโมจิพอง
เหี้ยเนี่ย
โอ้ my god
โอ้ยเชี่ยปวดขี้ตะโกนคีโมจิวะ
มึง ขี้แต่รู้สึกดีเหี้ยอะไร
เออ
<laughs> ไอ้เชี่ยใครวางบูมาจุดนี
โอ้ my god
้กูวาง ไม่จุดยุทธศาสตร์เวจิโต้กูนะจุดจุดนี้น่ะ ทำไม
ตอนนี้มีเบจิโต้ด้วยว่ะอากาศน่าจะไม่หลุดละกูน่าจะได้ damage เพิ่ม
ไม่ตรงจุดเดี๋ยวกูต้องหาเดี๋ยวกูหาจุดวางเวจิโต้แป๊บ
ดีมากโชคดีมาก
เอาให้ดีเชียร์อากาศที่หลุดมาตอนนั้นสิบสองล้านนะเฮ้ย
นะ
เออว่ากูลืมมัน
เดี๋ยวนะไอ้ที่จุดวางเวจิโต้วางตรง
มัน มันหลุดมัน
เอาให้ดี
ไหนดีวะ
หลุดมันไม่น่ารักเลย
เอ๊ะวางตรงนี้กัน
เอาให้ดีมันสิบสองล้านนะเว้ย
ตี ฟิวชั่น
มันไม่มีตัวตีอากาศเชี่ยทำเหตุแรงขนาดนั้นแล้วเว้ย มีสูงสุดแค่ล้าน
<laughs>
ยูกาเมสยูกาเมสสิบเอ็ดล้าน
เดียวอะ สิบเอ็ดล้านมันก็ยังไม่มันยัง ยังไม่วันผ่อนอยู่ดีเว้ย
เจ็ดสิบสองล้านโทษที ไปเชียร์ไปขี้ครึ่งตูด
นี่ไงสัตว์ มีทายสำนักไหนเนี่ย
ฝึกวิชาซะ
มากเกินไปข้าน้อยไม่สามารถเข้าใจได้
กูไปอัพ อัพเออเซเบ้ดีกว่า เซเบ้แปดตัว
รอบนี้เสียดายที่เซมเบ้มันไม่มาด้วย กูอุตส่าห์เก็บไว้เย็ดแม่
ไปละเดี๋ยวกูมา
กูรอไอ้เหี้ยกูรอเซเบอร์ห้าดาวอ่ะกูอยากรู้ว่าเซเบอร์มึงมาแล้วกูกูกดแบบเท่าไหร่ก็แบบให้อ่ะ มีคนเรื่องไปขี้วะ ก่อนไปขี้ยังอัพตัวแม่งอัพตัวด้วยนะ อัพตัวหนีไปขี้มาบอกให้ไอ้ขี้ให้ให้ไปเรียนวิชาไอ้เหี้ย ขี้ขึ้นตูด
โอ้ยเด็กเหี้ย ห่วยเน็ตเป็นเหี้ยอะไรวะ
คลิปเลยสคริปต์เลย
โอ้ทั้งจ้าซะเกิน
เออ อยู่ละข้างหน้า อยู่ได้ยาวเลย
ตามยาวๆไอ้ที่ไม่ติด อีเวนต์เนี่ยกูว่านะอีเวนต์ ว่าอีเวนต์ของไออีเวนต์ทางกวีน่ะ ว่าเออนอนหลับสักมาสองตื่นเผื่อยังไม่จบเลยมั้งไอ้เหี้ย
กลับมาละเป็นไง รวดเร็ว
<laughs> ไอ้เหี้ยมันมัน
จริงเหรอ
รวดเร็วจริงๆ
<laughs> มันรู้สึก
รวดเร็วเว้ย
มันเร็วมากมันไม่ล้างก้นนะเว้ยไอ้เหี้ยมันขี้เสร็จมันวิ่งออกมาเลยอ่ะกางเกงยังไม่ใส่อะตอนเนี้ย
อย่างนี้เชี่ยเลย
แบบมันรีบวิ่งออกมาแบบติดจรวดอะแบบ แบบเพื่อเกมอะฉันทำได้
เฮ้ย เฮ้ยดาดาดาดูดาบีดิ
อะ
อะ
ดูตัวดาบีดิ
ถึงดาบีมึงอะ
เห็นปะ
เห็นเห็นเห็น
ตายแล้ว คือเมื่อกี้ถ้าใครเห็นอ่ะมันจะเป็นดาบิมันจะเป็นไฟสีฟ้าในออสเป็นออร่าของมันเลย
ใช่ใช่ใช่
ไม่เห็นอะ
เอเดี๋ยว
เห็นนภัสนั่นแบบมันแบบ
เห็นเห็นเห็น
โคตรเท่อะ
ไม่เห็นเห็นทั้งมั้งปล่อยพลังอย่างเดียวเลยตอนนี้
ปิดเอฟเฟกต์ไงแต่จะเห็นเอฟเฟกต์ตัว monster อยู่ โคตรเท่อะ
ปิดเอฟเฟกต์ไอ้เหี้ยหนูดำดีกว่ากูแสบตาใช่ไหมไม่ได้แสบตาดิ
เฮ้ยกูจะปิววะเนี่ยไอสัตว์แม่ง
ชิบหายค้างเรียบร้อย
ปิวไอ้เหี้ย
เชี่ยกูว่าค้าง
ค้างเหมือนกันเออกลัวค้าง
ปิวแน่ปิวปิวกันหมดเลย
เออปิว ปิวอะ เติมน่าจะปิด
ไอ้เหี้ย
ไอ้เชี่ยเอ้ย
กูก็แหลกมาตั้งนานแล้วไอ้สัตว์
อันนิ่งเลย
ล้อฟรีเลยตอนนี้
กูเตะออกไอ้เตะกูออกเลยไอ้เหี้ยจะมาหาทำเหี้ยอะไร
ไปเลยแล้วจริงไปไปเลย ว่านะ
ลงไม่เล่นแล้วเกมเหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่เล่นตอนบ่าย
เหี้ย
ไม่เล่นตอน
แม่งอัป
หากู
บ่าย
เกรดโอ้โหโคตรช้าพออัพเสร็จก็ไม่อัพให้มันเสร็จสักทีแม่ง
น้อฟไปเยอะเนี่ย
อัพแล้วซ่อมอยู่นั่นน่ะ
มีปัญหาอยู่นั่นเลย
ต้องซ่อมเซิร์ฟก่อน
เกมเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้ย
เอ้ย แต่กูยังวิ่งได้อยู่นะ
เดินไม่ได้เลยเนี่ย
เอ้ย กูกูกูวิ่งได้กูวิ่งได้
กูทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ยเหี้ย หันหน้าจอได้อย่างเดียวเดินก็ไม่ได้กดอะไรไม่ได้
กูวิ่งได้อยู่ รอไปก่อนอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งกดออกนะ ต้องอะไรสักอย่างเกี่ยวกับเกม ไอ้เชี่ยจะเล่นฟรีตี้ไปเล่น ตอนนี้ก็เล่นเจ็ดหมื่นหก สามหมื่นน่าจะรอเซิร์ฟเปิด
ว้าวคุย
ยังฟรีอยู่
อันนี้ล้อฟรีสุดๆเลย
ดีมากเลยตอนนั้น ดีกันนิ่งกันตัวคุณ
เอ๊ะมันกดชิปได้นี่ว่ะ
เออได้กดชิปเร่งได้ไหม เชี่ยสักพักเด้งไปเบฟยี่สิบเอาแพ้ อะไรวะ
หน้าได้ทีละหน่อย
อ้าว
อุ้ยกูเดินได้แล้วอุ้ยอ้าวเชี่ยกูเดินทะลุเลย
ขยับตัวไม่ได้โดนลีคุยมอึด อึด
เฮ้ยเฮ้ยกูเดินได้อ้าว โอ้โหกูวิ่งกูวิ่งโอ้คุณต่อยับเลย
อ๋อมึงดูดิดูภาพที่กูเห็นดิกูเดินเข้าไปในไหนแล้วก็ไม่รู้
ไอ้กู
เฮ้ย
เหลือแต่หัวโกโจ
ไหนเชียร์ไหนวะ
กูวิ่งยับเลยเมื่อกี้
กูรู้ตัว กูรู้ตัวกู
เหลือแต่หัวไอ้เหี้ยกูเดินเข้าไปในไหน
รู้ตัวกู เนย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 
เชียร์อีคุยไม่ซาเชียเนี่ย
เออตัวนี้
เหลือแต่หัวไอ้เหี้ยช่วยด้วย
ดูตัวกูดิไอ้เหี้ยอย่างเงี้ยเลย
เฮียเฮียเนี่ย
มีรัน
ปล่อยกู
กูวิ่งรัวๆอย่างนี้เลย
แถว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 
กูไม่เห็นเต่าอ่ะจริงๆเอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วแต่เต่ามันยืนอยู่ตรงนั้น
ปล่อยกู กลัว
ดีว่ามันยังวิ่งได้เออ
ตัวกูวิ่งกับยิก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 เลย
กูหลุดกูหลุดเข้ามาในนี้อุ้ยอุ้ย มันจะได้ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องขยับตัวต่อไปไม่จะไปอัมบูมา โอเค
เอ้ย
เชี่ยกูเงินขึ้นเนี่ยเงินขึ้นไหมเนี่ยให้แต่กูเดินตัวกูทำมาอยู่อะดูให้หน่อยดิ
ไม่ทำไมก็คือทุกคนจะเห็นการค้างแต่เห็นแค่หน้าจอตัวเองว่าขยับอยู่
เนี่ยหน้าจอตัวกูก็วิ่งอยู่กับที่เนี่ยไปไหนไม่ได้เลย
เซิร์ฟเวอร์คุณภาพ
กูเดินออกมาแล้วกูเดินออกมาแล้ว
ขยะ เซิร์ฟขยะ
ไอ้เชี่ยตอนนี้กูอยู่ไหนอ้าวกูอยู่ที่เดิม
แล้วโอ้ยเชี่ยเข้าไปอีกแล้ว
นี่ตอนนี้แปลว่าทุกคนอะหลุดเรียบร้อยเลยเว้ย <laughs> แต่คือไอ้เชี่ยเว็บสิบแล้วอะอยากเล่นให้จบ
เดินกูจะเดินไปหาเชียร์เดี๋ยวดิ
หายได้แล้วกัน
อ่าเฮ้ยเร่ง speed ขั้นสูงสุด
<laughs> ดูพยายาม
กูไปไหนไม่ได้เลยเชี่ย
เย้ อีออกไปอ่ะล้างไปอยู่ กูติดต้นไม้เหรอช่วยด้วย
เชี่ยเฮียเนี่ยว้าว what the fuck
ช่วยด้วย เอาดูกูดิเอา
what happened
เพราะว่าเขาน่าจะปิดเซิร์ฟตอนที่เรานี่ไปแบบเตะรีเซิร์ฟตอนที่เราเล่นอยู่เว้ย
เขาก็ไม่ได้แจ้ง
ด่าน
ดี
เฮียนี่หว่า
นี้ประมาณคืออะไร
ดีไปมามันจะกระจี้อ่ะ
โอ้ fuck
ผมผมมีข้อเสนอฮะให้พวกเรารีฟฮะ
ไอ้เฮียกูอยากรู้คนอื่นเป็นไงวะไปดูคนอื่นไงนี้สัตว์
รอเหี้ยอะไรไปละบ๊ายบาย
เฮีย เฮียเกิดเฮียขึ้นไม่นะ เซิร์ฟคุยเซิร์ฟขยะ
มาแล้ว
เซิร์ฟโง่ไอ้เหี้ย
อะไรจะคามูยังทำไม่ได้ตอนเนี้ย อ๋อออกมาแล้วโอเค
อ่ะเดี๋ยวกูลองออกเข้าใหม่
อ่ะเดี๋ยวกูเข้าไปเซิร์ฟสุดตัวใหม่อีกที
เกมเหี้ย
เกมโง่
ทั้งๆที่ก็ด่านะแต่ก็เล่น
เด็กเหี้ย
ก็เล่น กูมันคือตอนนี้ Roblox มันเป็นเกมเดียวที่กูเล่นที่กูเล่นกับมัน
มันเสียเวลาได้มันทำให้เราเสียเวลา
เออกูเสียเวลาดิสนุกดิเวลาชีวิตเนี่ยสนุกมากเลยเว้ยก็สนุกเลย
ออกไอ้เฮีย
ไอ้ควยอ้าวโกโจมาเหรอตอนสิบโมง
เว้ย อ่ะมาดิ ไปเชียร์มึงร้อยอ่ะ
กูเป็นเอากูเอาตาอินเตอร์สตริงไว้กูเอาตาอินเตอร์สตริงโอเค
นี่มันบลูน มันบลูนมามาว่ะบลูนมา ไอยอยากเห็นเออร์วินถือปืนว่ะ <laughs> พี่นี่กัน
อืมน่าจะแป๊บเดียวแหละคราวนี้เรารู้แล้วว่าเราต้องทำอะไรบ้าง
เออ ลองลองไปเล่นมาละรอบนี้มีของ rare epic กันเต็มไปหมดเลยนะเว้ยน่าจะจบเร็วกว่าเดิมละ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะเปลี่ยนเป็นตัวระดับหกดาวไปหมดเลย
อืมจะลองดูเหมือนกันรอบคือไม่แน่ใจว่าเซิร์ฟเสถียรแบบเมื่อกี้ไหมถ้าไม่เสถียรดิมันจะเหี้ยไง
เออ ตอนนี้เชื่อปะกูเดินกูแหลกเว้ย
อ๋อ อันอันนี้ไม่เป็นที่คอเลนเน็ตเน็ตนี่เป็นที่เน็ตมึง
เชื่อเอ้ยเสียเวลายี่สิบ wave ไปเพื่ออะไรวะ
สิบเวฟ มันแน่นเลยพี่น้อง
ยี่สิบยี่สิบ
อ่ะมึงเห็นไปยี่สิบแบบโฟก
สิบเออ หรือยี่สิบวะสิบ wave ใช่ไหม
สิบแค่สิบเอง
ไม่รู้จำไม่ได้ไอ้เหี้ย สิบยี่สิบ wave สัก wave ไอ้เหี้ย เจอกันเพื่ออะไร เซิร์ฟขยะ
มา
อยู่ในนี้นะ
ตอนนี้กูใส่ตัวหกดาวหมดยังวะเนี่ยเหล็กตัวหนึ่งโอเค
เซิร์ฟขยะ
ครบละ
มา
เต่าอยู่ไหนอะ
มาเลย อยู่ในนี่
รู้สึกสัมผัสได้ถึงคอสโมเลยว่ะ
อืมพลังงาน
มึงจะเล่นที่อะไรไม่เล่นออฟอ่ะ
เป็นโหมดใหม่ ไม่อะรู้สึกเซิร์ฟมันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่วะ
อ้าวหมดใหม่กูเล่นกับมึงไม่ได้กูไม่มีเพชร
กลัวว่าเล่นแล้วเป็นแบบเมื่อกี้อีกอะ ก็เล่นมาวางเฉยๆก็ได้เดี๋ยวกูว่าพวกกูก็เหมือนกันอยากลองเล่นนะน่าจะจบกว่าเดิมรอบนี้
นานอ่ะมึงมึงเล่นไปก่อนก็ได้เดี๋ยวกู กูค่อยเล่น กูรอรอเซิร์ฟมันดีก่อนเดี๋ยวกูค่อยเล่นแล้วกัน
ไปพร้อมละไป
เนาะ สุ่มของมาต้องใช้สักหน่อยเลย <chuckles> เดี๋ยวไม่ได้ใช้เดี๋ยวจะแห้งถ้าอีเวนต์นี้มันจบไปแบบ หนึ่งสัปดาห์จบอ่ะโอ้โหกูกรี๊ดเลยอ่ะ
แป๊บหนึ่งเปลี่ยนตัว
เอาหกดาวทุกตัวเลยใช่ไหมเดี๋ยวขอเปลี่ยนก่อนนะ
อืม
เออร์วินห้าดาวบูมาห้าดาว หกดาวเป็นคาคาชิมาแล้วกัน แล้วก็ เออร์วินอ๋อเซมเบ้
เออเป็น All Star กัน น่าจะโอเคกว่า All Star กูไม่ไม่เคยเปิดเสียงอ่ะดิชอบเลย เออไม่เคยเปิดเสียงก็ไม่ชอบเลย